เทศบางเทศบาลบางปูหกสิบสามนะครับเลี้ยวเข้าไปนะครับ ริมขอบฟ้าด้านหน้านี้ก็จะเป็นเมืองโบราณนะครับผม เข้ามาเนี่ยครับอันนี้กำลังสร้างใหม่นะพระพุทธเจ้าสามพระองค์เลยนะครับ นี่ครับ ของขายนะครับของละสี่สิบบาท โบ นี่ครับผมผลประกอบการวันนี้นะครับ เทศบางเทศบาลบางปูหกสิบสามนะครับเลี้ยวเข้าไปนะครับ ริมขอบฟ้า โอเคครับผม ด้านหน้านี้ก็จะเป็นเมืองโบราณนะครับผม ก่อนถึงเมืองโบราณหนึ่งซอยนะครับเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ ริมขอบฟ้า เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ นี่นะครับเข้ามาเนี่ยครับอันนี้กำลังสร้างใหม่นะพระพุทธเจ้าสามพระองค์เลยนะครับ นี่ครับ เป็นวัดหรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย กำลังสร้างนะครับ เนี่ยครับพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ขี่เข้ามาเลย ถึงแล้วนะครับบ่อตกปลาป่าเจดนะครับผม นี่ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับ ได้ออกหมายมาตกปลานะครับ ที่บ่อตกปลาป๋าเจดนะครับคันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฟรีปลาไม่ต้องชั่งออกนะครับ ก็ ปลาออกได้หมดนะครับยกเว้นปลาช่อนนะครับผม คันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครสนใจอยากจะมาก็เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ที่นี่นะครับ ตกชิงเดี่ยวสปิวเปิด ตุ้งติ้งสองชิงยก หน้าดินทุ่นได้หมดนะครับยกเว้น ตีเหยื่อปลอมแล้วก็ เบ็ดนรกเบ็ดตะข่ายเบ็ด สองทางสามทางนะครับห้ามนะครับ ก็มารอชมกันนะครับว่าเราจะมีตัวกันหรือเปล่านะครับ ก่อนจะไป รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวช่องตกปลาเล็กๆของเรานะครับไม่มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป นะครับผมชมคลิปกันเลยครับผมสวัสดีครับ นี่ครับบ่อตกปลาป๋าเจตนะครับผม สภาพไม้ บ่อไม่ใหญ่นะครับแต่คนเยอะอยู่ ตกกิ้งเหลียวสปิวหน้าดินเปิดทิชชู่ ตุ้งติ้งสองกิ้งยกได้หมดนะครับ ห้ามตีเหยื่อปลอม ปลาทุกชนิดออกได้หมดนะครับคันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ายกเว้นปลาช่อนนะครับไม่ได้ วันนี้คันที่ใช้ก็เป็นอาชิโร่โคนขาววันนี้เอาคันเจ็ดฟุตมาครับลอกเป็น บี จี ศูนย์ สิบสามนะครับลอกอ่าเอ็นเป็น power หก แล้วก็สองเซน เบ็ดจิโน่ เบอร์หนึ่งนะครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้นะครับผักพริกผักผิดนะครับ มาดูกันยาวๆว่าเราจะหาบหรือจะแห้วจะมีตัวกันหรือเปล่านะครับ บ่อตกปลาป๋าเจดครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปลาฟรีออกได้หมดยกเว้นปลาช่อนนะครับ วันนี้ลงไปคันเดียวนะครับผม ที่นี่นะครับตรงที่เช็คอินนะครับมีเหยื่อขายนะครับมีกับข้าวขายมีเครื่องดื่มขายครับ น้ำ เหล้าเบียร์มีขายนะครับอันนี้ก็จะเป็นวัดหรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ห้องน้ำมีนะครับสองห้อง ใครที่อยากมาก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับผม บ่อตกปลาป๋าเจด มาชมกันไปยาวๆนะครับว่ามีตัวกันหรือเปล่านะครับ อันนี้บ่อเขาเรียกว่าบ่อปราบเซียนนะครับ เปิด หกโมง ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมห้าโมงเย็นนะครับ หกโมงถึง หกโมงเช้า ถึงห้าโมงเย็นนะครับ ภาพรอบๆบ่อก็ยังไม่มีใครได้นะครับ ปลามันก็มีขึ้นอยู่นะครับแต่มันไม่มีใครได้ มันไม่กิน นี่นะครับ ไม่กินเลย เงียบจิ๊บเงียบทั้งบ่อสองบ่อเงียบหมดเลย ตกปลาบนไปครับบ่อตกปลาป๋าเจดนะครับวันนี้ ท่านผู้ชมมากมายก่ายกอง จะหาบหรือจะแห้วมารอชมกันครับ ผ่านไปชั่วโมงกว่านะครับขณะนี้ แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ มีป๋าท่านโน้นนะครับได้อยู่คนเดียวปลานิลน้อย ปลานิลแว้น สำหรับแถบนี้ทั้งแถบ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีคนเขาบอกว่าในบ่อนี้ครับมีปลานิลอยู่สิบตัวนะครับ ใครจะได้ไปก็เป็นผู้โชคดีไป มีปลานิลอยู่สิบตัวนอกนั้นก็เป็นสวายประมาณยี่สิบตัว นะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ชมกันไปยาวๆบ่อปราบเซียน เบ็ดคันเดียวนะครับวันนี้ ปลาไม่มีนะปลาไม่มี ใครที่จะมาไม่ต้องมาแล้วนะครับไม่มีปลา ไม่มีใครได้เลยครับเงียบทั้งบ่อ สำหรับ เบ็ดตกปลานะครับคันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามารถตกคิงหลิวสปิวเปิดทิชชู่ สองคิงยกตุ้งติ้งหน้าดิน ทุ่นได้หมดนะครับ กฎข้อห้ามก็มี ห้ามใช้เบ็ดตะข่ายเบ็ดนรก อ่าเบ็ด อ่าสามทางสองทาง แล้วก็ ห้ามตีเหยื่อปลอม ห้ามใช้คาถาเรียกปลา นะครับกฎข้อห้าม หลายท่านก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับ ปลาไม่มีนะครับปลาไม่มีปลาไม่กินเบ็ด ใครที่คิดจะมาไม่ต้องมาแล้วนะครับ บ่อนี้ไม่มีปลาครับผม ไม่มีใครได้ปลาเลย บ่อปราบเซียน บ่อตกปลาป๋าเจนนะครับ เงียบทั้งบ่อนะครับ บรรยากาศสภาพใหม่นะครับวันนี้ นักตกปลาเยอะแยะจะทยอยกลับกันบ้างแล้วครับเพราะว่า ปลาไม่กินเบ็ด มีวัดด้วยนะครับผม นะครับบ่อตกปลาป๋าเจดนะครับผมมีวัดสวยๆให้เที่ยวด้วย ปลาไม่กินเบ็ดก็ไปเที่ยวได้นะครับ ฝั่งโน้นนะครับเป็นเมืองโบราณนะครับ เมืองโบราณติดกับเมืองโบราณเลยครับ ของขายนะครับกล่องละสี่สิบบาท ลูกชิ้นไม้ละสิบบาท มีน้ำมีขนมมีเหยื่อ โบโบ โบ ดูผลประกอบการกันนะครับวันนี้ ประกอบการนะครับ นี่ครับผมผลประกอบการ นี่ครับผมผลประกอบการวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่อตกปลาป๋าเจดครับวันนี้เราได้มาสองหางนะครับปลากินยากมากนะครับ รอดแห้วครับสองหาง วันนี้เราก็ต้องอำลาพาจากกันนะครับ อำลาพาจากจากลากันนะครับวันนี้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ก่อน จะจากกันวันนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้ อ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวได้ทำคลิปดีๆช่องตกปลาเล็กๆได้พัฒนาต่อไปนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผม